โอ้ยต่อไปเป็นของกินแล้วต่อไปเป็นโยนป่าปะไปโยนเป้าแล้ว โอ้ โยนป่าปะโอ้ย ไป จะพูดดังมากอ่ะว่าแบบ พูดดังไป ไป อุ้ยมีไอโฟนด้วย ไอโฟนแล้วก็ไอแพดฉันอยากได้ไอโฟนอ่ะ โอ้เป็นอะไรมากป่ะอยากได้ไอโฟนมากอ่ะเอาเนี่ยเครื่องเล่นที่ฉันเล่นมา แต่ฉันไม่ได้หรอก อุ้ยกล่องซูมนี่ไงกล่องซูม กล่องจุ่มนั่นแหละเขาเรียกว่าจง กล่องซูมกล่องจุ่มนั่นแหละกล่องจุ่ม อะไรอ่ะ อู้ แต่ ไป ไป ฉันไปเที่ยวอ่ะค่ะทุกคนไป ไป ไปค่ะทุกคน อุ้ยลูกหมาอุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยขนเต็มขนฟูมากค่ะทุกคนไป ไปอุ้ย ไป อุ้ยพัดลมแรงจังเลย พัดลมแรงมาก ไป ไปค่ะทุกคนไป ขาดทุกคนนั่นแหละขาดทุกคน ไป อุ้ยไปค่ะทุกคน ไป อุ้ย พัดลมแรงมากอ่ะดูดิค่ะทุกคน ก็มาดูตรงพัดลมนี่มันโคตรแรง แรง แรงมาก ค่ะทุกคนแรงมากเหมือนแบบเหมือนนอนได้เลยอ่ะมันแรง แรงมากๆอ่ะ อันนี้เปิดเป็นเบอร์สามเนาะถ้าเป็นเบอร์สองจะไม่แรง เบอร์สามแน่นอนเลยมันเลยแรงขนาดนั้นอ่ะ อุ้ยรู้สึกไปโดน ไป ไป ไปเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย หนาวมากอ่ะอันเนี้ย อุ้ยเย็นเย็นเย็นสบาย เย็นมากอ่ะก็เลยมีเสียงแบบมีเสียงพัดลมมีเสียงลมค่ะทุกคน ขาดนั่นแหละขาด อุ้ยกำไร กำไรกำไร อุ้ย แต่พอเรามาถึงตรงนี้มันยังแรงอยู่เลยค่ะทุกคน ไป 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 อุ้ยอุ้ยแหวนโต้แหวนแหวน
เห็นแล้ว
อุ้ยแหวนหมี ไป ไปค่ะทุกคน
บอกให้มึงรอ
ไป ไปเลยค่ะทุกคนขอด ไปเลยค่ะทุกคนไป ไป แล้วลูกบอลอยู่นั่นทำไมไม่ไปล่ะ ไป ปลายทางนั่นแหละไปค่ะ
ที่แต่ก่อนเนี่ยที่เมย์ใส่อะใส่แล้วไปปีนโต๊ะแม่งขาดเลย
อุ้ย ไป ฉันอยากได้ ไอโฟน สิบห้าค่ะทุกคนเป็น ไอโฟน สิบห้าด้วย ไป
เอารู้แล้วแต่ใหม่มา
โอ้ย อุ้ยนี่สวยอะจับได้ไหม สวยจับได้ด้วย อันนี้สวยโอ้สวยมากเลย สวยมากหยิบขึ้นมาได้นะอุ้ยมงกุฎ มงกุฎ โอ้โอ้มงกุฎ โอ้มงกุฎ มงกุฎนี่ไง ว้าวมงกุฎเจ้าหญิง ไปมงกุฎ เป็นมงกุฎอ่ะเป็นอะไรบอกป่ะ เป็นมงกุฎ เป็นมงกุฎโอ๊ย อุ้ยโต๊ะดูดูมันมาเร็วนะสักขนาดนั่นน่ะ เป็นตะกร้าเลยค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมงกุฎ มงกุฎเลยค่ะทุกคน เขาเรียกว่ามงกุฎ ไป อุ้ย ไป